Hello everyone. Welcome to my class. สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับบทเรียนออนไลน์วิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เรามาในหัวข้อ Daily Activities มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด จุดประสงค์การเรียนรู้ Look at the picture. What can you see? เด็กๆ ดูที่รูปภาพสิคะ ว่าเห็นอะไรกันบ้าง ลองทายกันดูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้ออะไร ถูกต้องแล้วค่ะ หัวข้อในวันนี้เกี่ยวข้องกับเวลาและกิจวัตรประจำวันต่างๆ นั่นเอง ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะ Vocabulary คำศัพท์ Get up. Get up. Take a bath. Take a bath. Take a shower. Take a shower. Brush my teeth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 .
Get dressed. Get dressed. Have breakfast. Have breakfast. Go to school. Go to school. Study. Study. Have lunch. Have lunch. Go home. Go home. Do my homework. Do my homework. Have dinner. Have dinner. Go to bed. Go to bed. ค่ะสำหรับคำศัพท์ที่ผ่านมาคือตัวอย่างกิจวัตรประจำวันที่คุณครูยกมาให้เป็นตัวอย่างนะคะ ทีนี้เรามาดูรูปประโยคที่ใช้บอกเล่าว่าทำอะไรและทำในเวลาใด ซึ่งสามารถแบ่งการใช้ตามรูปแบบดังนี้นะคะ รูปประโยคที่ประธานเป็น I you we they โครงสร้างประโยคจะเป็นเช่นนี้ค่ะ I you we they บวกกิจกรรมที่ทำบวก at บวกเวลา ตัวอย่างเช่น I get up at 6 o'clock. I get up at 6 o'clock. ฉันตื่นนอนเวลา 6 นาฬิกา They have breakfast at 7:30. They have breakfast at 7:30. พวกเขาทานอาหารเช้าเวลา 7:30 น.
รูปแบบที่ 2 รูปประโยคที่ประธานเป็น he she โครงสร้างประโยค he she บวกกิจกรรมที่ทำ บวก at บวกเวลา ตัวอย่างเช่น She gets up at 6 o'clock. She gets up at 6 o'clock. เขาตื่นนอนเวลา 6 นาฬิกา นักเรียนสังเกตตรงคำกริยา get สิคะ จะมีตัว s เพิ่มเติมขึ้นมา ประธาน he she เป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 กริยาที่ตามมาจะต้องเติม s หรือ es เสมอ เช่น gets goes ไปดูตัวอย่างและฝึกพูดพร้อมๆกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความเข้าใจ ตัวอย่างนะคะ คุณครูจะกำหนดคำว่า I แล้วก็ภาพตื่นนอน at แล้วก็เวลา เราสามารถ พูดเป็นประโยคบอกเล่าได้ดังนี้ค่ะ I get up at 6 o'clock. I get up at 6 o'clock. ฉันตื่นนอนเวลา 6 นาฬิกา I have breakfast at 7 o'clock. I have breakfast at 7 o'clock. ฉันทานอาหารเช้าเวลา 7 นาฬิกา They go to school at 7:30. They go to school at 7:30. พวกเขาไปโรงเรียนเวลา 7 นาฬิกา 30 นาที I go home at 3:30. I go home at 3:30. ฉันกลับบ้านเวลา 3 นาฬิกา 30 นาที ทีนี้มาดูประโยคที่ขึ้นต้นด้วย she บ้างค่ะ She goes home at 3:30. She goes home at 3:30. เขากลับบ้านเวลา 3 นาฬิกา 30 นาที คำกริยา goes เติม es นะคะ He goes to bed at 9 o'clock. He goes to bed at 9 o'clock. เขาเข้านอนเวลา 9 นาฬิกา ประธานเป็น he กริยา เติม es เช่นกันค่ะ They have dinner at 6:30. They have dinner at 6:30. พวกเขาทานอาหารเย็นเวลา 6:30 น.แล้วนักเรียนล่ะคะ ทำกิจวัตรประจำวันอะไร เวลาไหนบ้าง มาบอกเล่าสู่กันฟังเป็นประโยคภาษาอังกฤษ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว Time is up. Have a nice day. Goodbye.